นะครับ นางฟ้า มีนางฟ้าอยู่3รัง4รังแต่รังไม่ค่อยใหญ่นะครับรังที่เต็มเนี่ย รังใหญ่นี้เข้าก่อนก็จะถอดนะครับ นี่ ผมจะใช้ควันไม่เยอะมากนะครับเพราะว่า ผมต้องการให้ผึ้งรังอ่อนเนี่ยยังอยู่นะครับที่อ่อนเกินไป ไม่หนีนะครับ โอเคผมขอตัดลายนี้ก่อนนะครับรอบนี้หัวน้ำไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่แต่รังสวยอยู่ อันนี้นะครับรังนี้งามกว่าเพื่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะตัดแล้วลงมาตัดทางลุ่มแล้วทางบนตัดหมดแล้วนะครับ นี่นะครับผม เลี้ยวขวามานี่ นู่นอีกรัง อันนู้นหยุดไว้อ่อน นี่ทีมงานเรา สุดละรังนี้สวย สุดเอื้อมพอดี รังเลี้ยวขวาไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวขี้ผึ้งก็ลงไปเอาข้างล่าง สวยนะครับ ขออนุญาตวางไว้ก่อนหรือแผ่นนึง เบาๆ สุดเอื้อมพอดี เป็นยังไงบ้าง โอ้ติดหัวน้ำเลยเกสรนิดหน่อย สวยแล้วโอ้หยดหยดหยด กินบ้าง เช็คสิ โอเค เหลือแต่น้ำหัวนะครับ น่าจะได้ไปตัดฝั่งนู้นแล้วน้ำผึ้ง ผึ้งอ่อนนี่จะเป็นน้ำกงเกสรนะครับ น้ำกงเกสร เร็วแล้วเกินครบก็หมดดับไปยังอ๋อยังเหลือ ไม่เป็นไรครับ10 กว่าลังแล้ว ก็อาจจะมีบ้างถุงเบอร์ใหญ่เหลือแต่ถุงเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กพอดีก็หมดเห็นหรือเปล่าเอ่ยในกล้อง
เห็นเห็น
เดี๋ยวรังนู้นนะครับรังนู้นอาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะรังมันเล็กนะครับพาให้ดูรังนี้ก็พอแล้วตัดเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่รังนี้จะงามกว่าเราถ่ายให้ดูรังนี้พอนั่นน่ะไข่มันน่ะ
แล้วก็รังสุดท้ายใช่ไหม
ใช่เพราะว่ารังใต้ ที่นั่งอยู่นั่นน่ะมันอ่อนเกินไป ค่อยตัดนะครับ มองข้างล่างไม่เห็นนะ ปูนเนี่ยสุดเอื้อมแล้ว รีบไปเดี๋ยวหัวน้ำหล่นนะ อ้าว พูดเถอะ โอ้ย ถุงใหญ่ไปเลยเล็กหมดนะครับ เดี๋ยวมัดก่อนนะเดี๋ยวให้กลม กลายเป็นว่าไอ้รังที่เราสอยข้างบนใหญ่กว่าเนาะ
ใช่
อันนี้มันดูกลมเฉยๆมันเลี้ยวมาตอนแรกคิดว่ายาวไปข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ส่วนน้ำ โอเคครับผมขอตัดรังสุดท้ายก่อนนะครับรังนู้นนะครับ ฮัลโหลครับผมก็รอบนี้หัวน้ำไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ ได้ไข่อยู่นะอ่ะ น้ำก็เดี๋ยวจะส่งวันเสาร์นี้นะครับอันนี้ก็คือน้ำหัวผึ้งแท้งนะ เดี๋ยวรอบช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้ขายปลีกนะครับจะขายราคาส่งซะเยอะนะครับ อันนี้หัวเล็กรังน้อย โอเค ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจัดการคั้นกรอง ก็โอเคเรียบร้อยดีนะครับไข่รังอ่อนก็ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ